กลับมาเล่นตามสัญญาเลยนะครับ ตอนนี้เราจะเล่นแบบธรรมดา ธรรมดาก่อน เรายังไม่เล่นแบบพิเศษ กดมาก็เริ่มเกมเลย อืม ดีจริงๆ อืม เสียงอาจจะเบาหน่อยเด้อ คงซับซ้อนเราเป็นคนพักไง คนสุพรรณไง แต่ชอบเอาภาษาคนอื่นมาใช้ อืม แจ๊ด โอ้ย โอ้ยเตียงเตียงเตียง โอ้ยไม่ทันแล้ว ไม่มีห้องให้นอนแล้ว นี่ก็ได้วะ ตรงนี้ตรงนี้อ่า นอนที่ดี ต้องดีก็ไปนอนที่ดีๆ ยังไปเกิดตรงดีๆซะด้วย โอ้ ท้ออ่ะแค่นี้ก็ท้อดี จบแล้ว จบเลยชีวิต จบละ อืม อาจจะมีโฆษณามาคัดบ้างนะครับ โอ้ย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  เชื่อ หรือเปิดคลิป วันนี้เราอยู่กับช่อง ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนคำพูด สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับช่อง อันนะครับ หรืออีกอย่างหนึงก็คือตามชื่อช่องนะครับ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันไม่เป็นทางการนะครับ แต่จะเล่นต่อไปครับผม จะชาร์จแบตก่อน ผมจะบอกวิธีเล่นในนี้ก็คือ ทุกคนเห็นไอ้ตัวนี้ไหมครับ ไอ้ ไอ้เนี่ยที่มันนอนอยู่มันก็จะบวกหนึ่งเฮ มันจะเพิ่ม แป๊บหนึ่งแป๊บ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  ใช้ไม้เบ็ดนะ ใช้ไม้เบ็ดนะ โอเค เอาละทุกคนต่อกันเลย ไอเนี่ย ไอตัวเนี้ย ข้างๆสวิงเนี่ย ค่ายทิ้งได้ป่ะ เนี่ยข้างๆไอ้สวิง ไอ้ข้างๆที่สวิงเนี่ย ที่มันนอนอยู่ทุกคนนะ ถ้าเกิดมีคนตาย มันจะเพิ่มขึ้น กลายเป็น มันจะเพิ่มเป็นสอง ถ้าตายเยอะขึ้นก็เป็นสอง สาม สี่ อาจจะไม่มีสามอาจจะเป็นสี่ไปเลย ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนบ้านนี้อยากได้มากเลยเพราะมี แต่มันมีของตรงนี้ ส่วนใหญ่ที่เขาจะเจริญเติบโตในก่อนก็ประมาณนี้ อย่างเช่นบ้านเนี้ยสามสิบสองอะเห็นไหมเกย์ โคตรเกย์เลย นี่อันนี้เป็นปืน ปืนเท่ ปืนเท่ครับ ปืนเท่ ปืนเท่ ปืนเท่แท้เว้ย ปืนเท่ ปืนเท่ อ่าทุกคนนะ อันนี้ เราจะเล่นกันต่อไป จนกว่าจะเจอ จนกว่าจะชนะ สักสองตาพอนะ พอ อืม สามนาทีแล้ว เกม เกมนี้จะไม่ตัดนะ ไม่มีเพลง ไม่มีอย่างนั้น อืม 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 ใช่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  เออเป็นของที่ดี หนึ่งจุดห้าเลยเหรอ ตอนนี้ อืม อืม เราจะซื้อเตียง เราจะซื้อไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ฝั่งละสองนะ ดีที่สุด เพราะว่าตรงกลางจะใช้เป็นของ ทำเป็นอุปกรณ์นะ จะทำอุปกรณ์นะทุกคนนะ ทำอุปกรณ์ ฉันยังทำอุปกรณ์ไม่ได้น้อยครับจ้า จะดูลิขสิทธิ์ปะวะ กลัวลิขสิทธิ์จังเลยเนี่ย นอน อืม ก็ ผมสามารถฝากช่องได้ไหม มันมีช่องอีกอีกช่องหนึ่ง ไม่ใช่ช่องสิเป็นเพื่อนอะ ชื่อช่องเพื่อนมันเขียนว่า อ่า เบียวอาราเตอร์ ก็ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ไปกดติดตามได้นะทุกคน ชื่อช่องมันชื่อว่าเบียวอาราเตอร์ อาจจะไม่มีปก มันไม่มีรูปให้แต่ก็ อาจจะ อืม เราชนะทุกคนนะ เราจะพาไปดูช่องมันก่อน รอสักครู่นะครับ แล้วผมจะพาไปดูช่องมัน ช่องเขา ช่องชื่อว่าเบียวอาราเตอร์ ช่องที่เขียนว่าเบียวอาราเตอร์อย่างนั้นเลยมีอยู่จริงอย่างนั้นเลยไม่มีหรอก เบียวอาราเตอร์ กูช่วยแล้วนะเพื่อนนะไอ้บ้า ช่วยมึงแล้ว ช่วยมึงแล้วเพื่อน ไอ้มาชื่อช่องว่าอะไรวะเบียวอาราเตอร์เนาะ ชื่อช่องว่าอะไรวะ เบียวอาราเตอร์ เบียวอาราเตอร์ อาราเตอร์เบียวอาราเตอร์ ช่องนี้ Select คลิป โอเค อืม ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อันนี้นะทุกคน นี่คือช่อง เพื่อนผมนะฮะ อืม นี่นี่นี่นะครับ ชื่อช่องตามนี้ หน้าปกคลิปตามนี้ คลิปวิดีโอตามนี้นะครับ นี่เขาลงกันสองเกมนะ ไม่ใช่เกม อันนี้เป็นการ์ตูนนะครับ ก็อืมมีแค่นี้พอ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ เดี๋ยว ก็ตามที่ฝากไปกดติดตามช่องเพื่อนผมไปเลยครับ ฝากไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วย แล้วก็ติดตามช่องผมด้วยอย่าลืมเลย <laughs> ถ้าเกิดว่ามีผู้ติดตามประมาณห้าสิบคนนี่เนี่ย ผมจะไลฟ์อยู่เลย จะไลฟ์เล่นเกมเนี้ย ก็จะทิ้งโพสต์ไว้ว่าอยากให้ ลงคลิปตอนไหน ถ้าสะดวกอะนะ เราจะเล่นปกตินะคนเพราะเกมเล่นง่ายไปแล้ว เดี๋ยวนะ รอสักครู่นะครับ ผมขอลองอะไรนิดหน่อย รอแป๊บนึง อืม เรียบร้อยแล้วทุกคน ผมไปหาไอ้พันนี้มา เนี่ยไอ้กล่องน้ำชาเนี่ย มาทุกคน เราไปเล่นกันต่อเลย ไป ต้องรออีก เออ เกมนี้เราจะหาห้องที่เล็กที่สุดอยู่นะครับทุกคน จะพยายามหาห้องที่เล็กที่สุด เพราะบางสิ่งมีชีวิต บางตัว เฮ้ย ไปตรงนั้นไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปนี่ นี่เราต้องอยู่นี่ทุกคนนะ เพราะปืนเนี่ยมันดีมากๆ ถึงแม้ห้องนี้จะดีกว่าก็ตาม เนี่ย ถ้าเขาอยู่ห้องกบมันก็ดี เฮ้ย นี่กบ โอ้พลาดไปได้ยังไง พลาดต้นไม้ได้ยังไง ผมจะแนะนำให้เอา ไอ้ต้นไอ้นั่นไม่ใช่ต้นสิ ไอ้โคมไฟอะไรนะ เก็บคอนโซลเนี่ย เอาไว้ตรง พวกอันเนี้ยนะคะ ก็จะแนะนำให้เอาไว้ข้างล่างเตียง เพราะมันจะไม่เกะกะ ส่วนไอเนี่ยที่สุ่มอะถ้าใครไม่มีก็แล้วแต่ โอ้โห ได้ของดี เจ้าเราจะชนะหรือก่อนหรือเปล่าเนี่ยแหละ ก็ ไม่ใช่เตียงสิ นี่ก็จะบอก เกี่ยวกับพลังโจมตีครับ ถ้าเป็นสามง่ามเนี่ย ก็จะโจมตีสิบหก ระยะห้าเซน ก็จะประมาณได้แค่ประตูตรงเนี้ย แค่ประตูตรงนี้ มั้งนะ อือหือ กูคลิปนี้ปาไปสิบ สิบนาทีแล้ว คลิปเพื่อนเราแค่เจ็ดนาทีเอง นี่ครับ ต่อไปเป็น พลังโจมตีสามสิบสอง ระยะโจมตี ห้าจุดห้า เซนหรือ ห้าจุดห้า เมตรนี่แหละ ปืนฉีดน้ำ อืม แล้วก็อย่างอื่น ได้เป็นปืนฉีดน้ำ เออ เอ้ยทุกคนดูดิสิ นี่อยู่ใกล้ๆกันด้วย อยู่ใกล้กันด้วย แล้วไม่วางปืนล่ะ แล้วเอ็งไม่วางปืนล่ะ เว้ย ทำไมคุณไม่วางปืนครับ เพราะว่าคุณน่าจะสติดีเกินไปละ อืม ทำไมคุณถึงไม่วางปืน ไปไหนแล้วทุกคน มันไม่ใช่มาบ้านผมนะ อ๋อโอเคเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านใคร หรือเปล่า โอเคครับทุกคนมันมาบ้านผมละ ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย ขายปืนทิ้ง อัพเตียงก่อนเลย นู่นครับ เพราะว่าประตูแค่นี้ไม่พอ เราต้องใช้ประตูเล็กประมาณนี้นะครับ อืม ชิบหายแล้วไงทุกคน งานงอกแล้ว งานงอกแล้วทุกคนนะ ไดโนคอนเทนต์ ไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีสาระ ทุกคนน่าจะรู้จักกันใช่ไหม ช่องเก เก เก คนดำ ช่องของคนดำ ทุกคนรู้จักพี่ดำไหมครับ พี่ดำอะ ดำตัว โอ้เรามีสองอันแล้วทุกคนนะ ชนะแล้วทุกคน โอ้ ง่ายมาก ถ้าเล่นง่ายมันก็เล่นง่ายนะ นี่จะมีเป็น ตามระดับไป เอ้ย ตามระดับไปนะทุกคน เราจะเล่นแค่ประมาณยี่สิบนาทีพอ ไม่พอหรอก เดี๋ยวก็เล่นต่อเรื่อยๆ คนดูบอกมันจะเหนื่อยไหมไรสัส โอ้โห อุ้ยเนี่ยชากิน ชามือ ชามือ ชาชา ไม่รอดแล้ว เราไม่รอดแล้วทุกคน ขอฝาก โอเคทุกคน เราได้ถุงมือทานอสด้วย ถุงมือทานอส <laughs> ถุงมือทานอส ว้าว ว้าว ถุงมือทานอส มันจะตัดเป็นช็อตนะทุกคนนะ ตึงมือทานอสว้าวว้าว โอ้ มันทำอะไรได้เนี่ย อืม มากดตรงนี้กันไหม hunter hunter อยู่ไกลเกินไปยังไงล่ะ ยิง hunter โอ้ โอ้ โบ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 คนนะโบนะ โบโบโบ ทุกคนผมเจอโปครับ เนี่ยทุกคนโปอ่ะอ่ะ อืม ตกใจหมดโอ้ นี่คืออะไร ไปไม่ ไปไม่ cancel cancel นี่ต้อง cancel ตื้อตื้อตื้อ อืม เอาทุกคน ผมใช้พลังมันจะหมดแล้วตอนเนี้ย เลยพลังน้ำแข็งกับตัวบวก ตัวบวกเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนไม่รู้จัก มันคือพลังอะไรทุกคน โอ้ยเป็นการแช่ฟิตปะเอ้ยใช่ใช่ใช่ นี่เป็นการแช่แข็ง แล้วก็คืออันสุดท้ายชนะแล้วทุกคนนะ โอ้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 กดผิดกดผิด โอเคทุกคนใกล้จบแล้ว จบแล้วเย่ เย่ เอาทุกคนนะ ก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ ถ้าใครมีเงินเยอะก็ฝากโดเนทให้ด้วย เราจะทิ้ง ทิ้งเบอร์ไว้จะโทรเล่นกันนะ เราจะทิ้งไว้ข้างใต้คลิปนี้ โอนเข้าเอา ทัวร์เลสก็ยิ่งดีนะทุกคนนะ ดีแล้ว สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เฮ้ย มันไม่หยุดหรอวะ